ท่ามกลางแสงสีและความเย้ายวนของฮอลลีวูดเส้นแบ่งระหว่างความทะเยอทะยานกับศีลธรรมนั้นพร่าเลือนได้ง่าย ซึ่งนำไปสู่ผลลัพธ์อันตรายเรื่องราวหนึ่งที่เกิดขึ้นจากความสัมพันธ์ระหว่างนักแสดงสาวดาวรุ่งกับผู้กำกับชื่ออดังไม่เพียงแต่ทำให้เธอมีชื่อเสียงโด่งดังขึ้นอย่างรวดเร็วแต่ยังนำไปสู่หายนะร้ายแรงวันนี้เราจะพาคุณไปสู่คดีลึกลับสะเทือนใจในปี สองพันสิบ ที่เต็มไปด้วยความลับการข่มขู่และอาชญากรรมจากความสิ้นหวัง เอมิลี่โจนมีแรงผลักดันในชีวิตมาจากความหลงใหลในการแสดงตั้งแต่เด็กเธอเติบโตในเมืองเล็กๆแห่งหนึ่งในไอดาโฮเป็นเด็กหญิง ที่ใช้เวลาว่างไปกับการแสดงละครเวทีในชุมชนฝันถึงชีวิตที่ไกลเกินนกว่าถนนอันเงียบสงบของบ้านเกิดพ่อแม่ของเธอซึ่งขยันทำงานแต่มีฐานะปานกลางไม่สามารถสนับสนุนความฝันของเธอในฮอลลีวูดได้มากนักแต่พวกเขาก็ยังให้กำลังใจเธอเสมอ ตอนอายุ ยี่สิบสี่ เอมิลี่เก็บกระเป๋าและทิ้งทุกอย่างไว้ข้างหลังและย้ายไปอยู่ที่ลอสแอนเจลิส ในปี สองพันแปด มุ่งมั่นจะทำให้ความฝันของเธอกลายเป็นจริง ในช่วงเริ่มต้นฮอลลีวูดช่างล้นหลามและน่าหวาดหวั่นเมืองใหญ่ ที่เต็มไปด้วยย่านต่างๆและไฟนีออนระยิบระยับนั้นแตกต่างอย่างสิ้นเชิงกับความเรียบง่ายของไอดาโฮเอมิลี่ต้องเผชิญกับความยากลำบากในปีแรกเธอไปแคสโฆษณาบทเล็กๆหรือแม้แต่ฉากประกอบในหนังอินดี้แต่ก็ไม่มีงานชิ้นไหนที่จับต้องได้จริง เธอต้องทำงานหลายอย่างพร้อมกันกลางวันเป็นพนักงานเสิร์ฟกลางคืน เข้าเรียนคลาสการแสดงความมุ่งมั่นของเธอคือสิ่ง ที่ทำให้เธอยังเดินหน้าต่อไปได้แต่เธอก็อดรู้สึกไม่ได้ว่าวงการนี้ให้ความสำคัญกับคนที่คุณรู้จักมากกว่าความสามารถจริงๆและนั่นเองที่เธอได้พบกับเดวิด แฮริงตันเขาเป็นทุกอย่างที่เธอจินตนาการถึงว่าผู้กำกับชื่อดังควรจะเป็นมีเสน่ห์ทรงอิทธิพลและได้รับความเคารพอย่างสูงในวงการเดวิดซึ่งอายุราว ห้าสิบ กลางๆมีชื่อเสียงจากการสร้างหนังทำเงินระดับบล็อกบัสเตอร์ที่มักจะกวาดรางวัลในฤดูกาลประกาศผล เขาได้รับการยกย่องในเรื่องของวิสัยทัศน์ทางศิลปะแต่ชีวิตส่วนตัวของเขากลับเต็มไปด้วยข่าวลือ ผู้คนซุบซิบกันถึงเหล่านักแสดงสาววัยรุ่นที่เคยตกเป็นเป้าความสนใจของเขาแต่ไม่เคยมีใครออกมาเปิดเผยหรือกล่าวหาอย่างเปิดเผยสำหรับเอมิลี่มันก็แค่ข่าวลือไร้มูลจนกระทั่งเขาสังเกตเห็นเธอ เดวิดเห็นบางอย่างในตัวเอมิลี่ในงานของวงการที่จัดขึ้นช่วงปลายปี สองพันเก้า ตอนนั้น เธอยังไม่มีใครรู้จักมากนัก แต่ความงามตามธรรมชาติและความกระหายที่จะประสบความสำเร็จของเธอทำให้เขาหันมาสนใจ เมื่อเดวิดเข้าไปพูดคุยกับเธอพร้อมสัญญาว่าจะให้บทนางเอกนำในหนังเรื่องใหญ่เรื่องต่อไปของเขาเอมิลี่แทบ ไม่เชื่อในโชคของตัวเองเขาพูดถึงศักยภาพของเธอว่า เขาจะสามารถทำให้เธอกลายเป็นดาวเด่นคนต่อไปได้สำหรับใครอย่างเอมิลี่ที่โหยหาโอกาสแจ้งเกิดมันคือข้อเสนอที่เธอไม่สามารถปฏิเสธได้ แต่ข้อเสนอนั้นมีเงื่อนไขเงื่อนไขที่เอมิลี่ไม่เคยคาดคิด เดวิดพูดชัดเจนว่าอาชีพของเธอจะไม่มีวันทะยานขึ้นได้หากเธอไม่ยินยอมต่อความต้องการของเขา เมื่ออายุได้ ยี่สิบสี่ ปีเอมิลี่ยังคงไร้เดียงสา และเปราะบางแรงกดดันจากวงการหนี้สิน ที่เพิ่มขึ้นและความกลัวว่าจะต้องกลับไปรัฐไอดาโฮในฐานะคนล้มเหลว ทั้งหมดนั้นถาโถมลงบนตัวเธอเธอพยายามโน้มน้าวตัวเองว่านี่คือวิถีของฮอลลีวูดว่าบางครั้งคุณต้องยอมแลกบางสิ่ง เพื่อที่จะก้าวไปข้างหน้า และเธอก็ยอมแพ้ หลังจากคืนนั้นทุกอย่างในชีวิตของเอมิลี่ก็เปลี่ยนไป เดวิดทำตามคำพูดของเขาเธอได้แสดงบทนำในภาพยนตร์เรื่องถัดไปของเขาและภายในเวลาไม่ถึงปีชื่อของเธอก็ปรากฏอยู่ทุกที่งานประกาศรางวัลพรมแดงและบทสัมภาษณ์กับสื่อชื่อดังกลายเป็นกิจวัตรของเธอ เธอได้รับเชิญไปร่วมงานปาร์ตี้สุด exclusive ได้ใกล้ชิดกับเหล่าคนระดับสูงในฮอลลีวูด เอมิลี่ได้กลายเป็นดาวเด่นอย่างที่เธอเคยฝันไว้ แต่ความสำเร็จนั้นก็แลกมาด้วยราคาที่เจ็บปวด สิ่งที่ไม่มีใครรู้คือเดวิดได้แอบถ่ายคลิปความสัมพันธ์ลับๆของพวกเขาไว้โดยที่เธอไม่รู้ตัวเขาใช้คลิปเหล่านั้นมาเป็นเครื่องมือควบคุมเธอแบล็กเมย์ให้เธอยังคงความสัมพันธ์กับเขาต่อไป เอมิลี่ที่เคยแข็งแกร่งและมั่นใจกลับเริ่มใช้ชีวิตอยู่ภายใต้ความหวาดกลัว เธอไม่สามารถบอกใครได้แม้แต่ไมเคิลสามีของเธอที่แต่งงานกันในปี สองพันสิบเอ็ด ไมเคิลเป็นนักพัฒนาอสังหาริมทรัพย์ที่ร่ำรวยและในสายตาของสาธารณชนพวกเขาคือคู่รักที่สมบูรณ์แบบแต่เบื้องหลังรอยยิ้ม และการปรากฏตัวต่อหน้าสื่อเอมิลี่กลับติดอยู่ในฝันร้าย การควบคุมของเดวิดยิ่งทวีความรุนแรงขึ้นเรื่อยๆเขาขู่จะปล่อยคลิปหากเธอพยายามจะหนีหรือเปิดเผยความจริง เอมิลี่รู้สึกหมดหนทางและการต้องใช้ชีวิตสองด้านเริ่มส่งผลกระทบต่อสภาพจิตใจและอารมณ์ของเธออย่างหนัก ทุกครั้งที่เธอมองหน้าไมเคิลความรู้สึกผิดก็เข้าครอบงำแต่เธอก็ทนไม่ได้กับความคิดที่ว่าเขาจะรู้เรื่องทุกอย่างเธอเชื่อว่าเขาจะทิ้งเธอไปทันทีหากรู้ความจริง ปลายปี สองพันสิบสอง เอมิลี่เริ่มทรุดหนักลงเรื่อยๆความสำเร็จในวงการฮอลลีวูดไม่อาจกลบความเจ็บปวดที่อยู่ในใจของเธอได้เธอเริ่มถอนตัวจากชีวิตสาธารณะเลี่ยงงานอีเวนต์และปฏิเสธบทภาพยนตร์ อาชีพของเธอที่เคยรุ่งโรจน์เริ่มหยุดชะงัก และข่าวลือเกี่ยวกับการหายตัวไปจากสปอตไลท์ก็เริ่มแพร่สะพัด แต่สิ่งที่เลวร้ายที่สุดคือความกลัวว่าเดวิดจะทำลายทุกอย่าง ในเช้าวันที่ ห้า มีนาคม สองพันสิบสาม ตำรวจได้รับแจ้งให้ไปที่บ้านของเดวิด แฮริงตัน หลังจากมีเพื่อนบ้านโทรมาแจ้งว่าได้ยินเสียงทะเลาะดังลั่นและเสียงที่เหมือนมีการ ต่อสู้ เมื่อเจ้าหน้าที่มาถึงพวกเขาพบร่างของเดวิดในห้องนั่งเล่นศีรษะของเขาถูกทุบด้วยประติมากรรมชิ้นหนักที่อยู่ภายในบ้านของเขาเอง เอมิลี่นั่งอยู่บนพื้นตัวสั่นระริกแขนมีรอยช้ำและหน้าผากมีแผลแตกที่เต็มไปด้วยเลือด ทุกอย่างเริ่มต้นขึ้นเมื่อเอมิลี่ทนไม่ไหวอีกต่อไปในเดือนธันวาคมปี สองพันสิบสอง เธอไม่สามารถเก็บเรื่องทั้งหมดไว้ในใจได้อีก จึงตัดสินใจสารภาพทุกอย่างกับ ไมเคิล เธอเล่าให้เขาฟังถึงความสัมพันธ์กับเดวิดการแบล็กเมย์และคลิปวิดีโอ มันคือการสนทนาที่ยากที่สุดในชีวิตของเธอ ไมเคิลตกใจกับสิ่งที่ได้ยินแต่เขาไม่ได้โกรธเขากลับให้กำลังใจเธอสนับสนุนให้เธอไปแจ้งความกับตำรวจ เขาเข้าใจว่าเธอคือเหยื่อของการบงการ แต่เอมิลี่รู้สึกหวาดกลัวเธอกลัวว่าการเปิดเผยเรื่องนี้ต่อสาธารณชน จะไม่เพียงแต่ทำลายอาชีพของเธอแต่ยังทำให้ความอับอายส่วนตัวของเธอถูกเปิดโปงต่อสายตาทั้งโลก สื่อฮอลลีวูดจะต้องรุมถึงเธออย่างแน่นอนและชีวิตแต่งงานของเธอจะตกอยู่ภายใต้การจับตามองตลอดเวลา เอมิลี่ทนไม่ได้กับความคิดที่ว่าตัวเองกำลังจะสูญเสียการควบคุมชีวิตไป เธอได้สูญเสียไปมากมายแล้วจากการถูกเดวิดควบคุมและบงการ และตอนนี้แค่คิดว่าความเจ็บปวดส่วนตัวจะกลายเป็นข่าวหน้าหนึ่งของแท็บลอยด์มันก็แทบทนไม่ไหว หลังจากคืนที่นอนไม่หลับนับไม่ถ้วนและการวางแผนอยู่นานหลายเดือนเอมิลี่ก็ตัดสินใจว่าเธอจะไปเผชิญหน้ากับเดวิด เป็นครั้งสุดท้ายและจบทุกอย่างลง วันที่ สี่ มีนาคม สองพันสิบสาม เอมิลี่ขับรถไปยังบ้านพักริมทะเลอันเงียบสงบของเดวิด ที่นั่นคือสถานที่ที่พวกเขาเคยแอบพบกันอย่างลับๆมาตลอดหลายปี ห่างไกลจากสายตาของสาธารณชนมันเงียบสงัดไม่มีเพื่อนบ้านอยู่ใกล้ๆที่จะได้ยิน หรือเห็นสิ่งที่จะเกิดขึ้น เธอรู้ว่าเดวิดจะไม่มีวันคาดคิดว่าเธอจะลุกขึ้นมาต่อสู้ ขณะที่ขับรถเลียบชายฝั่งถนนคดเคี้ยวทอดยาวเบื้องหน้าเธอรู้สึกทั้งหวาดกลัวและ ตื่นเต้น เธอต้องแน่ใจว่าทุกอย่างจะเป็นไปตามแผนที่วางไว้ คืนนั้นเธอมาถึงบ้านหลังนั้นก่อนพระอาทิตย์จะตกความตึงเครียดระหว่างทั้งคู่จับต้องได้ เดวิดต้อนรับเธอด้วยท่าทีหยิ่งผยองตามแบบเดิมเขาคิดว่าการพบกันครั้งนี้จะเป็นเหมือนทุกครั้งที่ผ่านมา แต่ครั้งนี้เอมิลี่เปลี่ยนไปแล้ว เธอซักซ้อมในใจมาอย่างดีว่าจะทำอะไรและครั้งนี้มันจะไม่ใช่การยอมจำนนต่อการควบคุมของเขาอีกต่อไป การเผชิญหน้ากันกลายเป็นการทะเลาะรุนแรงเดวิดรู้ว่าเอมิลี่พยายามหลุดพ้นจากเขาจึงโกรธจัดและขู่เธออีกครั้ง เขาเตือนเธอถึงคลิปเหล่านั้นและพลังที่เขามีในการทำลายทั้งอาชีพและชีวิตของเธอ แต่เอมิลี่มาอย่างเตรียมพร้อม เมื่อสถานการณ์ตึงเครียดถึงขีดสุดเธอเห็นว่าไม่มีทางเลือกอื่น ในชั่วพริบตาแห่งความเดือดดาลเอมิลี่คว้าเอาประติมากรรมชิ้นหนักจากห้องนั่งเล่นของขวัญที่เดวิดเคยโอ้อวดและฟาดเขาอย่างแรง เดวิดล้มลงเลือดไหลนองเต็มพื้น เมื่อความรู้สึกจากอะดรีนาลีนจางลงเอมิลี่ก็ยังคงยืนอยู่เหนือร่างไร้ลมหายใจของเดวิด เธอหอบหายใจตัวสั่นมือยังคงสั่นระริก เธอไม่ได้รู้สึกชนะกลับกันความเย็นเยียบปนชาทั้งร่างกายเข้ามาแทน ฝันร้ายจบลงแล้วแต่ก็ต้องแลกมาด้วยสิ่งที่เธอไม่เคยคาดคิดมาก่อน เช้าวันรุ่งขึ้นวันที่ ห้า มีนาคม สองพันสิบสาม เมื่อตำรวจมาถึงที่เกิดเหตุ พวกเขาพบเอมิลี่นั่งอยู่เงียบๆบนพื้น เธอมีรอยช้ำตามแขนและดูเหมือนคนสติแตก เธอบอกพวกเขาว่าเดวิดได้ทำร้ายเธอและเธอแค่ป้องกันตัว มันเป็นเรื่องราวที่ดูน่าเชื่อถือเมื่อพิจารณาจากชื่อเสียงของเดวิดในอดีต และหลักฐานที่มีดูเหมือนจะสนับสนุนคำให้การของเธอ เอมิลี่ถูกจับกุมแต่ได้รับการประกันตัวหลังการไต่สวนเบื้องต้น สื่อมวลชนระเบิดขึ้นทันทีเมื่อข่าวการเสียชีวิตของเดวิด แฮริงตันถูกเผยแพร่ออกไป นักข่าวเริ่มขุดคุ้ยอดีตของเขา และในที่สุดเรื่องราวเกี่ยวกับพฤติกรรมกดขี่และบงการของเขาก็เริ่มโผล่ออกมา นักแสดงหญิงคนอื่นๆ ก็ออกมาเปิดเผยเช่นกันแต่ไม่มีใครต้องทนทุกข์เท่ากับเอมิลี่ ในขณะที่เอมิลี่รอวันขึ้นศาลเธอรู้ดีว่าชีวิตของเธอจะไม่มีวันเหมือนเดิม แต่เป็นครั้งแรกในรอบหลายปีเธอรู้สึกได้ถึงความโล่งใจ ชายผู้ที่ควบคุมเธอมานานได้จากไปแล้ว และความจริงก็กำลังจะถูกเปิดเผย วันที่ เจ็ด มีนาคม สองพันสิบสาม นักสืบเริ่มสอบปากคำเพื่อนร่วมงาน คนใกล้ชิด และผู้รู้จักเดวิด หลายคนพูดถึงพฤติกรรมที่น่ากังวลของเขา โดยเฉพาะเวลาที่อยู่กับนักแสดงหญิงรุ่นเยาว์ เพื่อนร่วมงานคนหนึ่งยังจำได้ว่าเคยแอบได้ยินบทสนทนา ที่ซึ่งเดวิดเคยโอ้อวดถึงอิทธิพลของตัวเองที่มีต่อผู้หญิงบางคนในวงการบันเทิง อีกคนหนึ่งพูดถึงว่าเดวิดมักจะเชิญนักแสดงหญิงไปที่บ้านพักริมทะเลของเขา โดยให้สัญญาเรื่องบทดีๆที่จะช่วยส่งเสริมอาชีพของพวกเธอแลกกับบางสิ่ง เมื่อการสอบสวนดำเนินต่อไปคำให้การเหล่านี้ค่อยๆเผยให้เห็นภาพที่น่ากลัวเกี่ยวกับชีวิตส่วนตัวของเดวิด ทีมสืบสวนยังได้รวบรวมคำให้การของพยานเกี่ยวกับเส้นทางสู่วงการของเอมิลี่ภายใต้การดูแลของเดวิด ความสำเร็จอันรวดเร็วของเธอแม้จะปฏิเสธไม่ได้ในเรื่องพรสวรรค์แต่มักถูกซุบซิบกันในแวดวงฮอลลีวูดว่ามันอาจมีอะไรมากกว่านั้น นักสืบยังไม่หยุดแค่นั้นวันที่ แปด มีนาคม สองพันสิบสาม พวกเขาเรียกตัวเอมิลี่เข้ามาสอบปากคำเพิ่มเติม ณ จุดนี้พวกเขาเริ่มมองคดีนี้ด้วยมุมมองที่เฉียบคมและรอบคอบมากขึ้น เอมิลี่นั่งลงอย่างสุขุมเยือกเย็น เธอซักซ้อมเรื่องเล่าไว้ในใจมาหลายรอบแล้ว เธอยังคงยืนยันว่าเหตุการณ์ในคืนนั้นเป็นเพียงการป้องกันตัว แต่เหล่านักสืบเริ่มสังเกตเห็นช่องโหว่ในไทม์ไลน์ของเธอ เมื่อถูกถามถึงรายละเอียดบางจุดเอมิลี่เกิดอาการลังเล คำบรรยายของเธอเกี่ยวกับช่วงเวลาก่อนจะเกิดเหตุทะเลาะนั้นดูเหมือนจะถูกซักซ้อมมาแล้ว แม้ว่าเธอจะอ้างว่าเธอทำไปเพราะตื่นตระหนกแต่โทนเสียงของเธอกลับฟังดูมีการวางแผน ซึ่งสร้างความสงสัยให้กับเจ้าหน้าที่ นักสืบจึงขุดลึกลงไปในเรื่องราวของเธอพยายามต่อจิ๊กซอว์หลักฐานเพิ่มเติม หนึ่งในจุดที่ขัดแย้งกันอย่างรุนแรงก็คือสภาพห้องที่เกิดเหตุสำหรับเหตุการณ์ทะเลาะที่ควรจะเกิดขึ้นแบบเฉียบพลันและรุนแรง แต่สถานที่เกิดเหตุกลับดูเรียบร้อยผิดปกติ แม้ว่าร่างของเดวิดจะแสดงให้เห็นว่าเขาโดนทำร้ายอย่างรุนแรงแต่ก็ไม่มีร่องรอยการต่อสู้อย่างที่ควรจะเป็น ไม่มีเฟอร์นิเจอร์ล้มไม่มีเศษแก้วแตก และไม่มีอะไรที่บ่งบอกว่าเคยมีการต่อสู้เอาชีวิตรอดกันเกิดขึ้น นักสืบเริ่มตั้งคำถามหรือว่าเอมิลี่วางแผนสิ่งนี้ไว้ล่วงหน้า ในวันต่อๆมาเหยื่อในอดีตของเดวิดก็ออกมาให้ปากคำอีกหลายราย อดีตนักแสดงหญิงคนหนึ่ง ซึ่งปัจจุบันอายุเกือบ สี่สิบ ออกมาเปิดเผยว่าเดวิดเคยข่มขู่และหลอกใช้เธอด้วยวิธีเดียวกับที่เขาทำกับเอมิลี่ เธอเคยปฏิเสธที่จะทำตามคำเรียกร้องของเขาเมื่อหลายปีก่อน และนั่นทำให้อาชีพการแสดงของเธอดับลง คำให้การของเธอช่วยเสริมความน่าเชื่อถือให้กับคำกล่าวหาของเอมิลี่เกี่ยวกับการ แบล็กเมย์ และมันก็ตอกย้ำว่าเดวิดอาจเป็นผู้ที่ล่าเหยื่อในวงการนี้มานานหลายสิบปี แต่ยิ่งนักสืบขุดลึกลงไป ความจริงเกี่ยวกับด้านมืดของเดวิดก็ยิ่งชัดเจนขึ้น ขณะเดียวกันพวกเขาก็เริ่มมองเห็นว่าเอมิลี่อาจจะไม่ได้บริสุทธิ์อย่างที่เคยคิด วันที่ สิบห้า มีนาคม สองพันสิบสาม ตำรวจได้รับหลักฐานชิ้นสำคัญ คือภาพจากกล้องวงจรปิดของบ้านใกล้เคียง ฟุตเทจแสดงให้เห็นว่าเอมิลี่มาถึงบ้านพักของเดวิดเร็วกว่าที่เธอให้การไว้ การเปิดเผยนี้ขัดแย้งอย่างรุนแรงกับเรื่องที่เธออ้างว่าเธอแวะไปหาตอนกลางคืน เพราะอารมณ์ชั่ววูบ ในทางกลับกันมันดูเหมือนเธอวางแผนการมาเยือนนั้นไว้ล่วงหน้าเป็นชั่วโมงชั่วโมง การค้นพบนี้ทำให้เกิดคำถามที่สำคัญว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนั้นเป็นการป้องกันตัวจริงหรือไม่ หรือว่าเอมิลี่เป็นผู้ที่วางแผนทุกอย่างเอาไว้แล้ว จนถึงวันที่ ยี่สิบ มีนาคม สองพันสิบสาม หลักฐานก็เพียงพอที่จะออกหมายจับเอมิลี่ ความไม่สอดคล้องกันในไทม์ไลน์ของเธอ คำให้การของเหยื่อรายอื่น และภาพจากกล้องวงจรปิดล้วนมีส่วนทำให้เธอถูกตั้งข้อหาอย่างเป็นทางการในคดีฆ่าคนโดยเจตนาแต่ไม่ได้ไตร่ตรองไว้ก่อน ขณะที่ทีมกฎหมายของเธอยังคงยืนกรานว่า เธอทำไปเพราะความกลัวและสิ้นหวัง ฝ่ายอัยการเริ่มสร้างคดีที่แสดงให้เห็นภาพอีกด้านหนึ่ง ภาพของหญิงสาวชื่อเอมิลี่ที่วางแผนกำจัดเดวิดเพื่อหลุดพ้นจากการควบคุมของเขาให้สิ้นซาก สายสัมพันธ์ทางอารมณ์ระหว่างเอมิลี่กับเดวิดนั้นปฏิเสธไม่ได้ ตลอดหลายปีที่ผ่านมาเธออยู่ภายใต้การควบคุมและกดขี่ของเขาเป็นเหมือนนักโทษที่ถูกพันธนาการด้วยการชักใยที่มองไม่เห็น เธอไม่เคยสามารถเป็นอิสระได้ มันคือความสัมพันธ์ที่เป็นพิษ ซึ่งถูกสร้างขึ้นจากอำนาจและความกลัว เอมิลี่เริ่มต้นจากนักแสดงสาวผู้เปี่ยมด้วยความทะเยอทะยาน ยอมทำทุกอย่างเพื่อให้ประสบความสำเร็จ แต่เมื่อเวลาผ่านไปการครอบงำของเดวิดได้เปลี่ยนความฝัน อันสดใสของเธอให้กลายเป็นฝันร้ายที่มีชีวิตจริง ความสัมพันธ์ลับระหว่างทั้งสอง ซึ่งเริ่มต้นด้วยการบีบบังคับ กลับกลายเป็นสมรภูมิที่เงียบงันของเกมจิตวิทยา เมื่อถึงปี สองพันสิบสาม ชีวิตของเอมิลี่ก็ไม่ต่างจากนรก ความกลัวว่าจะถูกเปิดโปง การถูกแบล็กเมย์ซ้ำแล้วซ้ำเล่า และความรู้สึกผิดที่เธอทรยศสามี ทั้งหมดนั้นถาโถมเข้ามาจนเธอแทบจะหายใจไม่ออก ในขณะที่เดวิดกลับเจริญรุ่งเรืองจากอำนาจที่เขามีเหนือเธอและผู้หญิงคนอื่นๆ ที่ตกเป็นเหยื่อเช่นกัน เขาเป็นชายผู้เชื่อว่าอิทธิพลของเขาไม่มีใครแตะต้องได้ เชื่อว่าไม่มีใครกล้าต่อต้านเขา เพราะอำนาจที่เขากุมไว้ในวงการฮอลลีวูดนั้นใหญ่เกินจะล้ม ความเย่อหยิ่งนั้นคือจุดจบของเขา เขาประเมินความสิ้นหวังของเอมิลี่ต่ำเกินไป และไม่อาจคาดเดาว่าเธอจะยอมทำทุกอย่างเพื่อหลุดพ้นจากเขา ฝ่ายอัยการยึดเอาประเด็นทางอารมณ์เหล่านี้มาเป็นจุดหลักในการสู้คดี พวกเขาอ้างว่าแม้เดวิดจะเป็นผู้ล่าที่ชัดเจน แต่เอมิลี่ก็วางแผนฆ่าเขาไว้ล่วงหน้าเพื่อเป็นอิสระตลอดกาล พวกเขานำเสนอการกระทำของเธอว่าถูกคำนวณไว้แล้ว และชี้ให้เห็นถึงความแม่นยำที่เธอใช้ในการอำพรางหลักฐาน แม้แต่การจัดฉากที่เกิดเหตุให้ดูเหมือนว่ามีการต่อสู้กันก็ยังเป็นส่วนหนึ่งของแผน เมื่อวันที่การพิจารณาคดีถูกกำหนดเรื่องราวของเอมิลี่ก็กลายเป็นข่าวใหญ่ระดับประเทศ สื่อต่างๆติดตามทุกความเคลื่อนไหว บางคนมองว่าเธอคือเหยื่อของด้านมืดในฮอลลีวูด แต่บางคนกลับมองว่าเธอเป็นหญิงสาวที่ลุกขึ้นมาทวงความยุติธรรมด้วยตัวเอง แต่สิ่งหนึ่งที่ปฏิเสธไม่ได้คือบาดแผลในใจที่หลงเหลือจากความสัมพันธ์กับเดวิด เรื่องราวทั้งหมดเริ่มจากเด็กสาวคนหนึ่งที่ไล่ล่าความฝัน แต่จบลงด้วยการกลายเป็นเกมอันตรายที่เต็มไปด้วยอำนาจการควบคุมและการล้างแค้น การไต่สวนเริ่มต้นในวันที่ ห้า กันยายน สองพันสิบสาม ที่ศาลสูงลอสแองเจลิส และทันทีที่เปิดฉากมันก็กลายเป็นหนึ่งในคดีที่ถูกพูดถึงมากที่สุดในประวัติศาสตร์ของฮอลลีวูด สื่อพากันขนานนามว่านี่คือ เรื่องอื้อฉาวแห่งทศวรรษของฮอลลีวูด และไม่ใช่เรื่องเกินจริงเลย เรื่องของเอมิลี่โจน ดาวรุ่งที่ตกเป็นเหยื่อของการแบล็กเมล์และการชักใยโดยหนึ่งในผู้กำกับที่ทรงอิทธิพลที่สุดในวงการ กลายเป็นเรื่องราวที่สะกดใจสาธารณชน ผู้คนพูดถึงแต่เรื่องนี้ไม่หยุดปาก โดยเฉพาะรายละเอียดที่เร่าร้อนของความสัมพันธ์ระหว่างเธอกับเดวิด แฮริงตัน และจุดจบที่น่าเศร้าซึ่งตามมาในภายหลัง การพิจารณาคดีครั้งนี้ไม่ใช่แค่เรื่องของการฆาตกรรม แต่มันคือเรื่องของด้านมืดในฮอลลีวูด โลกที่เต็มไปด้วยความทะเยอทะยาน อำนาจ และการควบคุมที่ปะทะกันจนเกิดเป็นโศกนาฏกรรม ตั้งแต่วันแรกของการไต่สวน ภายในห้องพิจารณาคดีแน่นขนาดไปด้วยนักข่าว แฟนคลับ และผู้ที่อยากรู้อยากเห็น ทุกคนล้วนอยากเห็นการล่มสลายของอดีตผู้กำกับชื่อดัง และผู้หญิงที่ฆ่าเขา เอมิลี่นั่งเงียบๆข้างทีมทนายของเธอดูเหมือนเป็นแค่เงาของนักแสดงสาวผู้เปล่งประกาย ในอดีต ใบหน้าของเธอซีดเซียวดวงตาหม่นหมองจากความเครียดที่สะสมมาหลายเดือน และคืนที่ไร้การหลับไหล สามีของเธอไมเคิลนั่งอยู่เคียงข้างทุกวันคอยให้กำลังใจในความเงียบ การปรากฏตัวของเขากลายเป็นจุดสนใจของหลายคน เพราะมีข่าวลือว่าจริงๆแล้วเขาให้อภัยเธอหรือไม่ หรือว่าการแต่งงานของพวกเขาใกล้จะแตกหักเต็มที ฝ่ายอัยการไม่เสียเวลาเลยในการวาดภาพของเดวิด แฮริงตันว่าเป็นชายผู้ทรงอิทธิพล ที่ใช้อำนาจในทางที่ผิดมาเป็นเวลาหลายปี พวกเขานำเสนอคำให้การจากผู้หญิงคนอื่นๆ ที่เคยถูกเดวิดกระทำในลักษณะคล้ายคลึงกัน ผู้หญิงเหล่านั้น เช่นเดียวกับเอมิลี่ เคยได้รับการสัญญาว่าจะมีชื่อเสียงแลกกับความเงียบและการยอมจำนน อดีตนักแสดงหญิงคนหนึ่ง ซึ่งถอนตัวจากวงการหลังปฏิเสธความต้องการของเดวิด ได้บรรยายว่า เขาเป็นนักล่าที่ใช้ตำแหน่งควบคุมหญิงสาวที่อ่อนแอ ฝ่ายอัยการวาดภาพของเดวิดให้เป็นผู้บงการจิตใจ ผู้ที่ผลักเอมิลี่ไปจนถึงขอบเหว แต่พวกเขาก็ยังคงตั้งคำถามว่า สิ่งที่เอมิลี่ทำลงไปนั้น เป็นเพราะความสิ้นหวังหรือว่าเป็นการวางแผนเพื่อยุติการควบคุมของเขาอย่างเด็ดขาด ทีมป้องกันของเอมิลี่ทำงานอย่างไม่หยุดพักเพื่อแสดงให้เห็นว่า เธอคือเหยื่อของการควบคุมทางจิตใจของเดวิดมาตลอดหลายปี เธอติดอยู่ในวังวนของความกลัวและการถูกล่วงละเมิด พวกเขายื่นหลักฐานของการแบล็กเมล์ เทปบันทึกลับที่เดวิดแอบถ่าย โดยไม่ให้เธอรู้และคำขู่ที่เขาใช้เพื่อควบคุมเธออย่างแนบเนียน ทีมกฎหมายของเอมิลี่ยอมรับว่าแม้เธอจะเป็นคนลงมือฆ่าเดวิดจริง แต่เธอทำไปเพื่อป้องกันตัวเอง พวกเขาเน้นย้ำถึงความทุกข์ทรมานทางจิตใจตลอดหลายปีที่เธอต้องเผชิญ เพื่อทำให้ชัดเจนว่านี่ไม่ใช่แค่คดีฆาตกรรมธรรมดา แต่มันคือการดิ้นรน เพื่อเอาชีวิตรอด เมื่อการพิจารณาคดีก้าวไปข้างหน้าความเหน็ดเหนื่อยทางอารมณ์ของเอมิลี่ก็ยิ่งชัดเจนขึ้น ทีมทนายเปิดเผยว่าในช่วงหลายเดือนก่อนเกิดเหตุ ฆาตกรรมเอมิลี่ทรมานจากความวิตกกังวลขั้นรุนแรง ความหวาดระแวง และภาวะซึมเศร้า อาชีพที่เคยสว่างไสวของเธอถูกบดบัง ด้วยความกลัวที่ว่าดาวิดจะปล่อยเทปออกมาและทำลายชีวิตเธอจนย่อยยับ ในช่วงปลายปี สองพันสิบสอง เธอได้สารภาพทุกอย่างกับไมเคิล ทั้งเรื่องชู้สาว การถูกแบล็กเมล์ และความกลัวว่าเดวิดจะพังชีวิตของทั้งสองคน ไมเคิลตอบสนองด้วยความสงบนิ่งและเข้าใจ เขาแนะนำให้เธอไปแจ้งตำรวจ แต่เอมิลี่กลัวเกินกว่าจะทำได้ การสารภาพต่อสามีในที่ลับกลายเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญของการพิจารณาคดี หลายคนมองว่านั่นคือหลักฐานของความสัตย์จริงและความสิ้นหวังของเธอ ตลอดการดำเนินคดีไมเคิลยังคงเป็นเสาหลักที่มั่นคงสำหรับเอมิลี่ เขาเข้าร่วมทุกการพิจารณานั่งข้างเธออย่างเงียบๆ และไม่เคยแสดงความลังเลหรือถอยห่าง การปรากฏตัวของเขาส่งผลอย่างมากต่อความคิดเห็นของสาธารณชน แม้จะมีเรื่องอื้อฉาวมากมายมันก็ชัดเจนว่าไมเคิลเชื่อในความบริสุทธิ์ของเอมิลี่ ว่าเธอคือเหยื่อของพฤติกรรมลายเหยื่อของเดวิด และที่เธอลงมือก็เพราะความกลัว ไม่ใช่ความโกรธแค้น สื่อต่างเริ่มพรรณนาไมเคิลว่าเป็นสามีผู้ภักดี ผู้ที่ยืนอยู่ข้างภรรยาแม้ในช่วงเวลาที่มืดมนที่สุด ในวันที่ สิบ พฤศจิกายน สองพันสิบ สิบสาม หลังจากเกือบสองเดือนของการรับฟังคำให้การ คณะลูกขุนก็ตัดสินใจได้ในที่สุด ห้องพิจารณาคดีเงียบกริบขณะที่หัวหน้าคณะลูกขุนลุกขึ้นเพื่อประกาศคำตัดสิน เอมิลี่ถูกตัดสินว่ามีความผิดในข้อหาฆ่าคนโดยเจตนาแต่ไม่ได้ไตร่ตรองไว้ก่อน ถือเป็นข้อหาที่เบากว่าที่ฝ่ายอัยการพยายามผลักดัน คณะลูกขุนรับรู้ถึงการถูกควบคุมและแบล็กเมล์ตลอดหลายปีที่เอมิลี่ต้องทน แต่พวกเขาก็ไม่สามารถมองข้ามความไม่สอดคล้องในเรื่องราวของเธอและหลักฐานบางส่วนที่บ่งชี้ถึงการวางแผนล่วงหน้า เธอได้รับโทษจำคุกห้า ปี เป็นโทษที่ลดลงเนื่องจากสถานการณ์พิเศษของคดีนี้ สำหรับเอมิลี่คำตัดสินนั้นคือความรู้สึกผสมกันระหว่างความโล่งอกและความเศร้า เธอรู้ว่าเธอต้องรับโทษแต่อย่างน้อยผลลัพธ์ก็อาจเลวร้ายกว่านี้มาก สาธารณชนเองก็แตกออกเป็นสองฝ่าย บางคนเชื่อว่าเธอหนีรอดจากการฆาตกรรม ในขณะที่อีกฝ่ายมองว่าเธอคือเหยื่อที่ถูกบีบให้เลือกในสิ่งที่เป็นไปไม่ได้ คดีนี้ไม่ได้แค่สะท้อนถึงความเจ็บปวดส่วนตัวของเอมิลี่ แต่มันยังสะท้อนถึงปัญหาเชิงอำนาจในวงการฮอลลีวูดโดยรวม ผู้หญิงจำนวนมากในวงการเริ่มออกมาพูดถึงประสบการณ์ของตัวเอง เกี่ยวกับการถูกบังคับและควบคุมโดยชายผู้มีอำนาจ และสิ่งนั้นก็จุดประกายบทสนทนาใหม่ ที่จะดำเนินต่อไปอีกหลายปีข้างหน้า เอมิลี่รับโทษอย่างเงียบๆ เธอถูกปล่อยตัวในปี สองพันสิบหก หลังจากจำคุกได้สามปีด้วยพฤติกรรมที่ดี ช่วงเวลาในคุกได้เปลี่ยนเธอไปอย่างสิ้นเชิง เมื่อเธอกลับมาสู่ฮอลลีวูดอีกครั้ง เธอไม่ใช่นักแสดงสาวตาเป็นประกายที่เต็มไปด้วยความฝันอีกต่อไป เรื่องอื้อฉาวได้เปลี่ยนเส้นทางอาชีพของเธอไปตลอดกาล บทบาทในภาพยนตร์กลายเป็นของหายาก และวงการที่เคยต้อนรับเธออย่างอบอุ่นกลับมองเธอด้วยความระมัดระวัง แม้เธอยังมีผู้สนับสนุนอยู่บ้างแต่ตราบาปจากการพิจารณาคดีก็ไม่เคยจางหายไปจากความทรงจำของสาธารณชน แม้ทุกอย่างจะเกิดขึ้นไมเคิลก็ยังอยู่ข้างเธอเสมอ ชีวิตคู่ที่เคยเกือบพังทลายได้ผ่านพ้นบททดสอบอันแสนสาหัสมาได้ เขาให้อภัยเธอมานานก่อนการพิจารณาคดี เพราะเขาเข้าใจว่าเธอคือเหยื่อของสถานการณ์ที่อยู่นอกเหนือการควบคุม ทั้งสองตัดสินใจทิ้งแสงสีของฮอลลีวูดไว้เบื้องหลัง และเริ่มต้นชีวิตใหม่อย่างเงียบสงบห่างไกลจากสายตาของผู้คน สำหรับเอมิลี่ปีแห่งการถูกควบคุมและการแบล็กเมล์ได้ทิ้งรอยแผลลึกในจิตใจที่ไม่มีวันหายสนิท เดวิดแฮริงตันได้ขโมยศักดิ์ศรีของเธอ ตัวตนของเธอ และเกือบจะพรากเสรีภาพของเธอไปด้วย แต่สุดท้ายเอมิลี่ก็สู้กลับ แม้ว่าวิธีการของเธอจะรุนแรง แต่เธอก็ได้เรียกร้องความยุติธรรมให้กับตัวเอง สาธารณชนก็ก้าวต่อไป มุ่งสู่ข่าวอื้อฉาวเรื่องใหม่ของฮอลลีวูด แต่สำหรับเอมิลี่ เรื่องราวนี้คือบทหนึ่งถาวรในชีวิต เรื่องของเธอไม่ได้เป็นเพียงชู้สาวที่ผิดพลาดอีกต่อไป แต่มันคือเรื่องของการเอาชีวิตรอด การถูกใช้อำนาจในทางที่ผิด และราคาสูงของอิสรภาพ ฮอลลีวูดจะจดจำเอมิลี่โจนส์ไม่ใช่เพราะบทบาทที่เธอเคยแสดงในจอภาพยนตร์ แต่เพราะดราม่าในชีวิตจริงที่เปิดเผยออกมาในห้องพิจารณาคดี มันคือเครื่องเตือนใจถึงด้านมืดของชื่อเสียงและอำนาจที่สามารถทำลายชีวิตคนได้ แม้ว่าเอมิลี่จะไม่ได้เป็นดาวดังอย่างที่เคยฝันไว้ แต่เธอก็ได้สิ่งที่มีค่ามากกว่า โอกาสครั้งที่สองในชีวิตปลอดพ้นจากชายผู้ที่ควบคุมเธอมานานแสนนาน เรื่องนี้พาฉันย้อนกลับไปยังคดีอีกคดีหนึ่ง ภรรยาชาวคริสต์กับความลับสกปรก ความสัมพันธ์ ต้องห้ามกับลูกชายมุสลิมของเพื่อนบ้านจนนำไปสู่ ฆาตกรรม อย่าลืมกดถูกใจและติดตามเพื่อไม่พลาดเรื่องราวใหม่ๆของเราในทุกๆ วัน